สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับ altcoin หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Chainlink นะฮะ Aptos ที่พัมขึ้นมารวมถึง XRP ที่มีข่าวดีนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Bitcoin ที่ในขณะนี้มี whale หรือว่ามีรายใหญ่ต่างๆ เปิด position long จนมีแท่งเขียว peak ขึ้นมาในช่วงราคาประมาณ 29,000 อย่างหนักในขณะนี้นะครับหรือว่า 29,000 มันคือหลุมแล้วเพื่อนจริงๆนะครับเพื่อนๆนะคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรวมถึงผู้ไหนที่ต้องการ support ช่องนี้สามารถที่สแกนสั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog ตรงนี้ก็สามารถทำได้ หรือจะดูวิดีโอ book ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสูตรเทรดบิตคอยที่ backtest ให้แล้วย้อนหลังก็ 10 ปีนะตอนนี้เพิ่มเนื้อหาเข้าไปให้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูกันได้สำหรับ คนที่สั่งซื้อกันไปก่อนหน้านี้นะแต่ถ้าใครยังไม่ได้สั่งซื้อก็อย่าลืมกดลิงก์หน้าใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Spot Bitcoin ETF กันก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่ามีข่าวลือมาหลายข่าวอยู่เหมือนกันนะในช่วงนี้นะครับว่ากลตสหรัฐ น่าจะ approve Bitcoin ETF จริงๆ เพื่อนๆที่เป็น Spot นะภายในระยะเวลา 4 ถึง 6 เดือนข้างหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะทาง whale เขาก็บอกว่ามาจากทาง Insider จากทาง BlackRock นะครับแล้วก็คุณไมค์โนเกตล่าสุดนะฮะก็ได้ออกมาบอกว่า มีข่าวลือนะครับผมหรือว่าข่าววงในนะฮะจากทาง Invesco แล้วก็ BlackRock นะครับบอกว่า อย่าถามว่าจะ approve หรือไม่นะครับถามว่าเมื่อไหร่แล้วกันนะหรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่า approve อยู่แล้วนี่แหละนะฮะแค่รอว่าเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมสำหรับ Spot Bitcoin ETF นะครับอันนี้ก็ต้องจะบอกว่ายังไงเชื่อหูไว้หูไหมเพื่อนๆนะคงจะไม่มีอะไรที่ 100% อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะทุกอย่างเป็นการคาดเดาเป็นการคาดการณ์นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าที่คุณไมค์โนเกรสบอกเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าเพื่อนๆนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนดังพูดแล้วมันจะต้องถูกเสมอไปถูกต้องไหมเพื่อนๆก็อาจจะมีผิดมีถูกกันได้นะครับซึ่งไมค์โนเกรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ super bullish นะครับกับลูน่านะเรียกได้ว่าสักเต็มหัวไหล่นะครับเพื่อนๆนะสำหรับลูน่า โดควอนนะครับนะก็ถือว่ารายใหญ่ขนาดนี้ก็ยังคิดผิดกันได้นะเพื่อนๆยังไงก็เชื่อหูฟังหูเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล on chain กันบ้างนะครับล่าสุดก็ถือว่า exchange ต่างๆเนี่ยมียอดการซื้อ Bitcoin ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆโดยเฉพาะช่วงเมื่อวานนี้นะครับมีการซื้อกว่า 400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ถอนออกไปนอก exchange เพื่อนๆนะมูลค่าเยอะเหมือนกันนะเป็นหมื่นๆล้านเลยนะครับในขณะนี้ที่มีการถอนออกไปจาก exchange นะครับซึ่ง จำนวนที่ใหญ่ๆจำนวนที่เยอะเนี่ยก็จะมาจากทาง Gemini แล้วก็ Bithumb นั่นเองนะครับ Gemini ก็เป็นอีกหนึ่ง exchange ที่เป็นเจ้าดังที่ทางฝั่งสหรัฐนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่านะครับเข้าไปซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งแล้วก็ถอนออกมาในตอนนี้หรือว่าเอาออกไปเก็บไว้ใน Cold Wallet อยู่ในขณะนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณไมค์นะฮะได้พูดถึงในเรื่องของ Open Interest นะครับหรือว่าคนเปิด Position ในขณะนี้เริ่มที่จะคึกคักขึ้นมาอย่างผิดหูไปตาเพื่อนๆถามว่าคึกคักแค่ไหน กำลังที่จะคึกคักจนไปแซงช่วงที่เกิดวิกฤต FTX ในช่วงปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาเพื่อนๆนะก็ถือว่าตอนนี้ดูมาว่าตลาดจะเริ่มมีแรงกระเพื่อม หรือว่าเริ่มมีความคึกคักขึ้นมาบ้างบางส่วนโอเคแหละอาจจะไม่ได้ peak อะไรเหมือนอย่างช่วง bull run ที่ผ่านมาถูกต้องไหมแต่มันก็เริ่มได้จะมีความคุกรุ่นแล้วหรือไม่หลังจากนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนที่เราจะทำกำไรหรือว่าตอนที่เราจะได้ประโยชน์จากการเก็งกำไรเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มจากจุดที่ไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วถูกต้องไหมถ้าเราไปเริ่มเก็งกำไรในจุดที่แบบทุกคนเขาเข้ามาหมดแล้วไปเริ่มเก็งกำไรตอนที่ออกกระแสหลักออกสื่อ mainstream ออกช่อง หลักแล้วเนี่ยบางทีมันอาจที่จะสายเกินไปแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนรู้มันก็คือไม่ใช่โอกาสถูกต้องไหมครับยังไงก็ช่วงนี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนท่ามกลางความตึงเครียดต่างๆท่ามกลางวิกฤตดอกเบี้ยวิกฤตแบงก์ต่างๆไม่รู้ว่าจะขึ้นจริงไม่ขึ้นจริงนะครับซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าเนาะว่ามันจะขึ้นจริงหรือว่าขึ้นไม่จริงนะครับเราจะรู้ว่ามันขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่อเราผ่าน bull run มาแล้วอ่ะหรือพูดง่ายๆแล้วว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหเป็น bull run มาเยอะแล้วนี่หว่า ก็คือมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้เพื่อนๆนะเวลาที่เราดูกราฟย้อนหลังกลับมาว่าเฮ้ยโอ้โหตอนนี้มันเป็น bull run แล้วตอนที่เรามั่นใจมากๆนั่นแหละนะครับตอนนั้น อาจจะเป็นจุดที่ไม่ work แล้วก็เป็นไปได้นะครับทีนี้เข้าไปดู ratio ในแต่ละ exchange นะครับอย่าง BitMEX Bybit Huobi นะฮะ Deribit นะครับจะสังเกตว่า มีคนเปิด long position แบบ peak ถ้าเราดูนะเพื่อนๆลองนึกสภาพนะฮะ peak แบบแท่งแบบเนี้ยมันใหญ่มากเลยนะฮะสำหรับการเปิด position long นะครับนะก็มีมาทุก exchange เพื่อนๆนะอย่างที่บอกนะฮะ Bybit Huobi BitMEX นะครับพัมขึ้นมาในตอนนี้สำหรับการเปิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นหรือว่าเปิด position long นั่นเองนะครับนะก็ต้องรอดูว่า whale ต่างๆเหล่านี้จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะครับนะอันนี้เพื่อนๆมองกันยังไงหรือว่าจะเป็น whale ชาวไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะถือว่าพัมขึ้นมาหรือว่ามี position ขึ้นมาเยอะมากๆในตอนนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง XRP กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็ล่าสุดรูปภาพรูปแมวตัวนี้นะฮะทาง Gemini บอกว่าเป็น intern นะครับหรือว่าเด็กฝึกงานนะครับกำลังรอทาง Gemini ให้ list เหรียญ XRP อยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะ list เร็วๆนี้นั่นแหละนะครับเพื่อนๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางศาลเขาก็ได้ approve อยู่แล้วนะครับว่า XRP ไม่ใช่ security นั่นเองนะครับนะก็เลยส่งผลให้กระดานเทรดต่างๆเนี่ยกลับมา release เหรียญ XRP ที่ทางฝั่งสหรัฐกันนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับทาง Gemini นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอก Kraken Crypto.com Coinbase ก็ release XRP นั่นเองนะครับนะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับ XRP หลังจากนี้ได้นะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าราคาจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ที่นี่ถ้าเราดูข่าวจากทาง Crypto Global นะครับได้รายงานในเรื่องของ Golden Cross เพื่อนๆหรือว่าการตัดกันเนาะสำหรับชาร์ต3 day นะเพื่อนๆนะสำหรับชาร์ต3 day ของ XRP นะครับซึ่งเป็นการตัดกันในครั้งที่3นะครับอันนี้คือครั้งที่3นะ อันนี้คือครั้งที่2นะครับในตอนปี 2021 แล้วก็เป็น bull run ขึ้นมาเนาะแล้วก็ตอนปี 2017 ก่อนที่จะเกิด bull run ขึ้นมานะครับนะก็ต้องรอดูว่าครั้งที่ 3 นี้จะเป็น bull run จริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าชาร์ต 3 day ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะสำหรับชาร์ต 3 day นะครับแต่ถ้าเราดูมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอตัดกันปุ๊บสำหรับชาร์ต 3 day แล้วราคามันจะต้องขึ้นอย่างเดียวคงจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะเพื่อนๆถ้าเราดูในตอนปี 2017 เนี่ย cross ปุ๊บก็ลงมาก่อนนะคือมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเนาะราคามันอาจจะโดน dump ลงมาก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นไปก็ได้เพื่อนๆนะอันนี้คือในตอนปี 2017 cross ปุ๊บโดน dump ทำ low ใหม่เลยนะแล้วขึ้นไปใหม่นะครับโหดมากเนาะตลาดคริปโตนะฮะแล้วก็ตอนปี 2021 cross ปุ๊บเป็นไงฮะ cross ปุ๊บโดน dump ตุ้มทำ low ใหม่แล้วขึ้นนะฮะไอ้รอบนี้ cross ปุ๊บจะทำ low ใหม่หรือเปล่าแล้วขึ้นหรือเปล่าอันนี้คงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆนะแต่มันเคยเกิดขึ้นแบบนี้มา2รอบแล้วนะครับที่มันสับขาหลอกมันเทจนหลุด low เลยอะจนต้อง cut นะแล้วมันก็กลับขึ้นมานะครับซึ่งถ้าไอ้รอบนี้มันหลุด low เลยก็คือต้องขายทำตามวินัยถูกต้องไหมต้องออกก่อนนะฮะแต่ถ้ามันดันทะลึ่งกลับขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้ก็จะต้องพิจารณานะว่ามันเป็นการกระทำของรายใหญ่แบบในช่วงก่อนนั้นหรือเปล่าที่ทุบจนหลุด แล้วขึ้นแสกหน้าเลยนะครับนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Aptos กันบ้างนะครับหรือว่าเหรียญ APT ล่าสุดพัมขึ้นมาเป็น Double Digit ประมาณ 15% นะครับนะในไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามีการประกาศเป็น partner กันเนาะ กับทาง Microsoft ในวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับนะหรือว่าเมื่อวานนี้นั่นแหละนะครับถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับที่รายใหญ่อย่าง Microsoft จับมือกับ Aptos นะฮะซึ่งการจับมือกันในครั้งนี้ก็จะทำในหลายๆเรื่องนะครับก็คือจะเป็นการ bridge นะครับหรือว่าเป็นการเชื่อมต่อสะพานเว็บ 2 ไปเว็บ 3 สำหรับ คนที่ใช้งานบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนะก็คิดว่าการ tokenization เนี่ยหรือว่าการที่จะเอา asset ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือไม่รู้นะอนาคตก็จะทำหรือเปล่านะครับแต่คือบล็อกเชนมันทำได้หลายๆอย่างอยู่แล้วนะครับซึ่งการที่จะ tokenization เนี่ยมัน tokenization ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรวมถึงในเรื่องของ CBDC ก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็จับมือกันเนาะซึ่งอนาคตเราไม่รู้เลยว่ามันจะมี Product อะไรมาจากทาง Microsoft ที่ได้จับมือกันกับทาง Aptos ด้วยหรือไม่นะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันต่อไปให้ดีนะครับว่าจะมี Product ทางการเงินหรือว่า Product ในเรื่องของเกมอะไรมาจากนี้ ให้เราได้ยลโฉมกันหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า Microsoft ก็ทำค่อนข้างหลายอย่างอยู่แล้วเนาะ ซึ่งทางเหรียญ Aptos เนี่ย Founder ก็คือคุณโมฮัมหมัดชัยนั่นเองนะครับนะก็ก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ที่ Meta หรือว่าที่ Facebook นะครับหลายคนน่าจะเคยศึกษาประวัติเขามาดีนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็น Dev ที่มาจากทาง Meta นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาทำทาง Aptos นะฮะ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเคยทำงานที่ทาง BlackRock กันมาด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โปรไฟล์ค่อนข้างโหดใช้ได้นะฮะ ก็น่าจะดีหรือเปล่าอันนี้คงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆนะรอรุ้นกันต่อไปว่า Aptos จะเกิดหรือว่าไม่เกิดนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง altcoin อย่าง Chainlink กันบ้างนะครับ ล่าสุดจับมือกับทาง Base นะครับในการที่จะปล่อย Price Feed หรือว่าการที่ใช้ Oracle นะครับในการที่จะส่งข้อมูลไปให้กับ DeFi ต่างๆ ที่อยู่บน Base นะครับซึ่งถ้าเรามองว่า DeFi บน Base น่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย Chainlink ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่หลังบ้านโปรเจกต์ DeFi ต่างๆนะครับเพราะว่ายังไงแล้วการ feed Data ต่างๆ จาก Real World Asset เนี่ยหรือว่าข้อมูลบนโลกความเป็นจริงเข้าไปสู่บล็อกเชนเนี่ยเป็นเรื่องนึงที่สำคัญนะเนาะเพราะว่าถ้าข้อมูลที่ feed เข้าไปผิดเนี่ยโอ้โหชีวิตเปลี่ยนเลยนะเพื่อนๆนะสำหรับ แอปพลิเคชันต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น DeFi หรือว่าเป็นเกมเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการส่งข้อมูลเข้าไปยังแอปพลิเคชันนั้นๆถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งทาง Chainlink ก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับนะสำหรับการส่งผ่านข้อมูลนะครับซึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็ใช้งานกันเยอะในณขณะนี้ก็คือ Price Feed นั่นแหละนะครับเพราะว่าโปรเจกต์ DeFi ส่วนใหญ่เขาก็ทำพวก การเทรดถูกต้องไหมซึ่งการเทรดก็จะต้องใช้ราคามาเป็นการคำนวณถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าราคาผิดหรือว่าไปใช้ Oracle จากเจ้าอื่นเนี่ย โอเคแหละมันก็อาจจะดีหรือว่าไม่ดีอันนี้ก็ไปว่ากันต่อนะฮะแต่ก็ถือว่ารายใหญ่ที่สุดก็คือ Chainlink นั่นเองนะครับนะก็ถือว่าต้องรอจับตาว่าหลังจากนี้ จะ เขาเรียกว่าอะไร DeFi จะไปได้ไกลมากกว่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้ามันไปไกลมากๆเนี่ย Chainlink ก็น่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะ อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานนะเรื่องราคาอันนี้ต้องไปดูกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นฐานที่ดีบางทีราคาก็ยังไม่พัมนะครับเพื่อนๆนะโอเคพื้นฐานดีก็มีโอกาสที่จะพัมแต่ราคาจะพัมได้จริงๆก็คือต้องมีคนซื้อนะเพื่อนๆนะถ้าพื้นฐานดีแต่ไม่มีคนซื้อมันก็คือไม่พัมนะเพื่อนๆนะสุดท้ายแล้วมันคือ order book ซื้อขายนะครับเพื่อนๆอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่า Chainlink จะมาหรือไม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้สามารถที่จะเข้าไปเตรียมพร้อมนะฮะสำหรับสูตรเทรด Bitcoin ที่ backtest ให้เราย้อนหลังกว่า 10 ปีเนี่ยลิงก์แปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะสำหรับวิดีโอ book ใน ข้อมูลที่ผมเอามาใส่เอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เพิ่มเนื้อหา เป็นวิดีโอเข้าไปให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ซื้อกันไปก่อนหน้านี้ก็ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอัปเดตกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครลืมลิงก์กันไปแล้วก็ทักเข้ามาที่ LINE @cryptodog ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันโดยเสมอมานะครับก็ถ้ามีแนวทางต่างๆในการเทรดก็จะพยายามใส่ไว้ในนั้นเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในอนาคตเพิ่มเติมกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อปุ่มแดงๆด้านล่างตรงนี้แล้วก็ ทำการแนบสลิปกันได้เลยนะครับหรือว่าจะทักเข้ามาที่ LINE @cryptodog กันก็ได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support กันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ